แบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องการใช้ อาวุธเพื่อควบคุมฝูงชนเนี่ยนะครับ มีกรณีหนึ่งที่ดร.นิวเนี่ยนะคุณดร.สุพนัทอภิญญาหรือว่าดร.นิวนักวิจัยภายใต้สถาบัน MAST Center ของอเมริกาเนี่ยนะครับ ตั้งคำถามถึงคุณปิยบุตรแสงกนกกุลคุณปิยบุตรเนี่ยมีภรรยาเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ อาจารย์ดร.นิวเนี่ยบอกว่าทำไมคุณปิยบุตรเนี่ย กับภรรยาชาวฝรั่งเศสเนี่ยไม่เล่า ให้คนไทยฟังว่าศาลฝรั่งเศสสนับสนุนตำรวจให้มีการใช้กระสุนยางขนาดใหญ่เท่ากับลูกกอล์ฟในการสลายการชุมนุม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 แล้ว และก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก กระสุนยางใหญ่กว่าบ้านเรา
เท่าลูกกอล์ฟเลยเหรอ
คือถ้าเห็นกระบอกปืนไม่รู้ทีมงานเตรียมภาพไว้หรือเปล่านี่
โอ้
กระบอกปืนที่ยิงกระสุนยางเนี่ย
ค่ะ
นี่มันแบบนี้เลยเนี่ยแล้วเขาเล็งไปแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้ยิงพื้น
ค่ะ
นี่ที่ฝรั่งเศสนะ
อืม
คือเวลาเราจะด่าตำรวจไทยเนี่ย ก็ต้องดูว่าตำรวจในโลกนี้เขามีมาตรฐานทำอะไรแบบไหน
ชอบอ้างมาตรฐานสากลนะคะก็ต้องไปดูว่าสากลเขาทำยังไงกันบ้างถึงบอกว่าถ้าทำตามสากลเนี่ยโอ้โหรับรอง
หนักกว่านี้เยอะ
หนักกว่านี้หนักกว่านี้มากมายทีเดียวนะคะแต่ว่าเนี่ยคือมัน เราก็อารมณ์อร่วยกันเต็มที่
คือมันเป็นนิยามเนี่ยเอาเนี่ยคุณดูเนี่ยเวลาฉีดน้ำเนี่ยฉีดแรงๆกันแบบนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
นี่ไม่ได้โค้งอะไรมากเลยนะคุณอริยา
ค่ะก็ฉีดกันตรงๆใส่ตัวนี่แหละค่ะ
คุณไปยืนเนี่ยนะตัวเล็กๆแบบคุณไปยืนเนี่ยกระเด็นเลย
ค่ะ
นะ
แล้วคุณเห็นตำรวจไหมคะเมื่อสักครู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ปราบจลาจลเนี่ย
เนี่ยเขาก็ลากกันแบบนี้นะ
ถ้าเขาทุบนี่เขาทุบจริงนะคะ ทำอะไรก็ทำจริงเพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วก็ควบคุมผู้ชุมนุม ซึ่งเราเห็นตามข่าวในข่าวต่างประเทศเนี่ยในหลายๆประเทศเขาก็ทำกันแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมที่เขาลากแบบถูลู่ถูกังเลยนะ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าคุมไม่ได้แก๊สน้ำตาก็ต้องมาแต่บ้านเรานี่โอ้แทบไม่ได้ใช้เลยนะแก๊สน้ำตาเนี่ย
ครับ ฮะ ขนาดแค่ฉีดน้ำนี่ดราม่ากันทั้งประเทศเลย อันนี้นี่ดูนี่
เนี่ยก็หิ้วกันไป นะคะ แบบนี้เป็นต้น เนี่ยแล้วก็ชอบอ้างสากลชอบอ้างต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ครับ เหมือนนางงามคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปเนี่ยนะ ที่เคยโพสต์บอกว่าโอ้โหประเทศเราเนี่ยใช้ความรุนแรงกับประชาชนแบบป่าเถื่อนอย่างงู้นอย่างนี้ คือตัวเองก็เดินทางไปต่างประเทศเยอะแยะภาษาอังกฤษก็ดีอ่ะ ไม่รู้ว่าหรืออ่านแต่ข่าวในทวิตเตอร์
<laughs>
นะข่าวแบบนี้หาอ่านบ้างมันจะได้เพิ่มพูนสติปัญญา เวลาแสดงออกความเห็นทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันจะได้ ไม่โชว์ความไม่ฉลาดออกมา
ค่ะการชุมนุมหลังจากนี้เนี่ยจะเกิดขึ้น